สวัสดีครับ วันนี้ก็ ถือโอกาสนะครับเปิดช่อง YouTube ใหม่เป็นช่องที่ชื่อว่า เกษตรCOVID ก็คือ การทำเกษตรในยุคที่มีโรคระบาดโควิดนั่นเองนะครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ คลิปนี้อยากจะให้เป็นคลิปเปิดตัวด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามี ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่ทุกคน รู้จักดีนะครับแล้วก็ หลายๆท่านก็ ปลูกไว้ที่บ้านนะครับแต่ว่าต้นไม้ที่ผมปลูกเนี่ย มันจะพิเศษนิดหนึ่งนะครับต้นนั้นคือต้นอะไรก็คือต้นมะละกอนั่นเอง พิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูมะละกอพันธุ์นี้นะครับปลูกไว้หลายเดือนละนะครับแล้วก็ได้ผลผลิตออกมานะครับตอนแรกก็ไม่มั่นใจว่ามันจะเติบโตมาแล้วได้ผลผลิตตามที่ต้องการหรือเปล่านะครับแต่ก็ได้เมล็ดมานะครับแล้วก็ ปลูกมาจนมัน มีผลละพอมันมีผลปุ๊บอ๋อ มันมีผลตามที่ได้ซื้อเมล็ดมาจริงๆนะครับก็คือเป็นมะละกอพันธุ์ที่ เขาบอกว่าเป็นพันธุ์มาจากฮาวายนะครับ ลักษณะของสายพันธุ์ก็คือเป็นมะละกอพันธุ์เตี้ยนะครับแล้วก็ ออกลูกดกนะครับแล้วก็ลักษณะของลูกเป็นลูกสีเหลืองทอง นะครับแล้วก็ลำต้นเตี้ยนะครับแล้วก็เป็นก้านสีเหลืองนะครับก้านของมะละกอเป็นสีเหลืองแล้วก็ เป็นสามารถกินดิบก็ได้นะครับกินสุกก็ได้นะครับต้นไม้ชนิดนี้เป็นต้นไม้เขาบอกว่ามันเป็นต้นไม้มงคลด้วยเพราะมันเป็นต้นไม้สีทองลูกสีทองนะครับก็คือมันจะเป็นสีทองตั้งแต่ลูกเล็กๆยันเก็บเลยเนื้อในเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะออกเป็นสีแดงหรือเปล่าหรือจะออกเป็นสีเหลืองแต่ผมมั่นใจว่า ถ้าจำไม่ผิดมันจะออกเป็นสีแดงนะด้านในนะครับแต่ถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยว จะพาไปดูต้นมันแล้วก็ดูลูกมันด้วยนะครับครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นมะละกอพันธุ์ที่ผมพูดเนี่ย ก็คือเป็นมะละกอพันธุ์ที่ มีลูกสีเหลืองนะครับผม ต้นกำเนิดมาจากฮาวายประเทศสหรัฐอเมริกานี่ครับ เห็นไหมครับผม แสงมันอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพยายามเข้าไปใกล้ๆนี่ครับ ลูกของมันเป็นลูกเหลืองตั้งแต่ ออกมาเป็นลูกเล็กๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ฮะเห็น2ลูกนี้ไหมครับตอนนี้กำลัง ออกมา2ลูกแล้วแล้วเดี๋ยวข้างบนนุ่นออกมาอีกหลายๆลูกนี่ครับ เห็นไหมครับ ออกมาเรื่อยๆเป็นพวงเลยตอนแรกมันออกมาเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็มันก็ร่วงไปเพราะว่าด้วย ฝนมันชุกมากช่วงนี้นะครับก็นี่เรามาดูลักษณะของต้นโดยรวม นี่ฮะ ก็จะเป็นลักษณะของก้านนะก้านที่เป็นค่อนข้างสีเหลืองต้นเตี้ยนะครับแต่ใบก็จะมีเหลืองบ้างเขียวบ้างนะครับ ปะปนกันไปลักษณะต้นนะนี่ ครับ นี่ลักษณะต้น นะครับ ต้นไม้พันธุ์นี้ที่บอกไปนะครับก็คือ มันจะเป็นต้นไม้ที่ ลูกสีเหลืองเนาะพอเวลามันออกมาเนี่ยมันจะสวยงามนะครับสวยงามแล้วก็ หลายๆท่านก็จะเอาไปปลูกเอาไว้เป็นต้นไม้ประดับบ้านนะครับแล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยนะครับก็คือมีความสวยงามที่ทั้งลูกที่เป็นสีเหลืองเหลืองทองแล้วก็ ก้านที่เป็นสีเหลืองด้วยนะครับผมแล้วก็สถานที่ที่ผมปลูกตรงนี้ มันสำคัญยังไงนี่ฮะดูที่พื้นครับ จะมีคอก เป็นลักษณะของกระเบื้องกั้นเอาไว้นะครับตรงนี้มันเป็นที่ ต่ำนะครับต่ำมากนะครับจะอธิบายหนึ่งคือ อย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นพื้นที่ต่ำแล้วผมพยายามที่จะหาอะไรมาปลูกแต่มันก็ต่ำจนแบบลึกลงไปประมาณเกือบเมตรนะครับ ที่ตรงนี้ทีนี้ทำยังไงผมก็กั้นคอกเลยกั้นคอกเสร็จแล้วก็เอากิ่งไม้เอานู่นนี่นั่นมาลงแล้วก็ ทับถมกันไปเรื่อยๆทับถมกันไปเรื่อยๆแล้วก็เอาดินเอาหญ้าอะไรมาลง ลักษณะของการทำแบบนี้นะครับลักษณะของการ ทำที่ปลูกต้นไม้หรือปลูกผักปลูกหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า ฝรั่งเขาเรียกว่า permaculture นะครับ ทุกคนลองไป search หาดูในอินเทอร์เน็ตนะครับว่า permaculture มันคืออะไรนะครับผมไม่สามารถที่จะอธิบายได้เพราะว่ามันก็มาจากไอเดียของฝรั่งนะครับนั่นเองก็คือการทำพื้นที่ด้านล่างเนี่ย ก็จะเป็นการทับถมของกิ่งไม้ซากไม้อะไรต่างๆเดี๋ยวมันก็จะ ย่อยสลายไปด้านบนก็จะเป็นพื้นดินหรือเป็นหญ้าเป็นอะไรเงี้ยเราสามารถปลูกผักปลูกอะไรได้นะครับแล้วก็ข้างล่างมันก็ย่อยสลายไปเรื่อยแล้วก็พื้นข้างล่างเนี่ยมันก็จะโปร่งนะครับรากสามารถเดินได้ดีนะครับก็เข้าไปดูเนาะเข้าไปดูกันเองว่า permaculture คืออะไรนะครับแต่ว่าวันนี้ point สำคัญของการเสนอ ในส่วนของ เกษตรCOVIDวันนี้ก็คือสิ่งที่ผมปลูกไว้ก็คือนี่ฮะมะละกอครับมะละกอที่เป็นลูกสีเหลือง สีเหลืองทองเลยนะครับ นี่เดี๋ยวอีกสัก เดือนหนึ่งนะเราน่าจะได้ลองชิมกันนะครับ ก็ตอนนี้เห็นมี2ลูกแล้วก็ออกมาอีก 3-4 ลูกที่เป็นลูกเล็กแล้วก็ติดแล้วแมลงผสมติดแล้ว ถ้าใครอยากจะลอง นะครับ นี่ก็ต้องมาที่สวนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ใกล้วันที่จะตัดผมจะลง ไว้ในเฟซอะไรเฟซลุงทองดีเมล่อนฟาร์มนั่นเองนะครับ ก็ ถ้าลงปุ๊บ ใครเข้ามาก็จะได้ทานนะครับแล้วก็จะได้เห็นต้นมันด้วยนะครับ มีต้นเดียวครับ มีต้นเดียวเพราะว่าเพาะยากมากเพาะเมล็ดแม่เมล็ดมาประมาณ10 กว่าเม็ดนะครับขึ้น2ต้นตอนนี้ตายไปแล้วเหลือต้นเดียวนะครับก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ไม่รู้ว่าผ่าออกมาจะมีเมล็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจจะเป็นพันธุ์ควบคุมหรือเปล่าไม่รู้เพราะได้เมล็ดมาจากเพื่อนนะครับแต่ถ้ามีเมล็ดในสามารถขยายพันธุ์ได้ แล้วถ้ามีเยอะแจกเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นช่อง YouTube นะครับที่ชื่อว่าเกษตรCOVID ที่ผมทำขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ควบคู่กันไปก็ทำเกษตรในส่วนของลุงทองดีเมล่อนฟาร์มด้วยนะฮะลุงทองดีผักสลัดด้วยนะครับผมวันนี้ก็ เกษตรCOVIDก็ขอลาไปแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ